ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะเกม SAOIF นั่นเองนะครับ ก็อยู่กับการอัปเดต patch เนาะประจำวันที่ เก้า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ว่าวันนี้นะครับมีอะไรเข้ามากันบ้าง แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีส่วนของ Dungeon Party นะครับ แล้วก็มีส่วนของตู้ใหม่เนาะก็คือจะเป็นตู้ธีมนักกาลเวลานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตู้นี้เนาะก็จะมีทั้งหมด สี่ skill ด้วยกันนะครับ แต่ว่าอ่าคือผมอยากจะบอกว่าตู้นี้เนี่ย เป็นตู้ที่แบบว่าเกินความคาดหมายนะครับ เพราะว่าอ่าเพราะว่าอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของ Dungeon Party ก่อนนะครับ Dungeon Party มันคืออะไรครับพี่ Dungeon Party ก็อ่าถ้าให้อธิบายง่ายๆ ก็คือให้ท่านผู้ชมลงเล่นกับปาร์ตี้นะครับ อันนี้แหละนะครับคือ Dungeon Party คำถามคือถ้าสมมุติอ่าผมไม่มีปาร์ตี้ให้เข้าไปเล่นเนี่ย ผมลงคนเดียวได้ไหมได้นะครับท่านผู้ชมสามารถลงคนเดียวได้นะครับสำหรับ dungeon นี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันเนาะนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับ Dungeon Party อ่ะก็เข้ามาในสู่ของ Dungeon Party นะครับก็ Dungeon Party เนาะก็แน่นอนนะครับมีส่วนของอ่าดันนะครับมาให้ท่านผู้ชมลงนะครับทั้งหมด สี่ ดันด้วยกันนะครับนะซึ่ง Dungeon Party อันนี้นะครับก็แน่นอนครับแจกเพชรทั้งหมดอ่า หนึ่งพัน เพชรนะครับเมื่อท่านผู้ชมลงครบนะครับนะแล้วก็เก็บแต้มครบอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่ง Dungeon Party อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าลงกับปาร์ตี้นะครับถ้าท่านผู้ชมลงคนเดียวได้ท่านผู้ชมก็ลงไปเลยนะครับซึ่งการลงคนเดียวก็ลงตรงนี้นะครับส่วนการลงปาร์ตี้ก็กดตรงนี้ครับนะซึ่งก็กดโอเค เมื่อท่านผู้ชมกดโอเคแล้วนะครับเขาจะให้เพิ่มมานะครับก็คือจะมีตรงส่วนแรกเนาะก็คือจะเป็นอ่าส่วนของการหาปาร์ตี้นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมลงนะครับหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะสร้างเองก็ได้นะครับนะส่วนของปาร์ตี้เนาะนะครับซึ่งผมยังจะบอกว่า dungeon นี้เนี่ยอ่ามันไม่เหมาะเลยนะครับที่อ่าจะเอามาลงนะครับนะสำหรับ Dungeon Party นี้นะครับซึ่งถามว่าพี่ลงคนเดียวได้ไหมได้ แต่มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคือ dungeon ที่สามเนี่ย แสนสองอ่ะท่านผู้ชมผมลงคนเดียวไม่ได้หรอกก็คงอาจจะไปลงกับเพื่อน dungeon นี้ครับนะครับก็แน่นอนครับลงกับปาร์ตี้เนาะแล้วก็เมื่อท่านผู้ชมลงเสร็จนะครับท่านผู้ชมได้เวลาอ่าเวลาไหนนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับอ่าคลาสไปตามนั้นเลยเนาะซึ่งอ่าแต่ละคลาสเนี่ยก็แน่นอนครับจะเป็นเรื่องของตามเวลานะครับอ่าฮะซึ่งอ่าถามว่าเวลาดูตรงไหนล่ะครับน่าจะดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมดูให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เวลา ไหนว่าอ่ะนี่ก็คือเขาจะมีเวลาให้มาอ่าห้านาทีสามสิบนะครับก็คือแรง S อ่ะก็คือท่านผู้ชมอย่าอย่าเกินครึ่งเวลาก็พอแค่นั้นแหละครับนะครึ่งเวลาของห้านาทีสามสิบวิก็ประมาณสองนาทีกว่าๆนะครับท่านผู้ชมก็อย่าเกินก็แล้วกันเนาะนะครับอันนี้คือส่วนของ Dungeon Party นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือเขา เขาไม่สมควรเอามานะสำหรับ Dungeon Party อ่ะคือมันเหมือนกับมันเป็นดาบสังคมอ่ะนะที่ทำให้แบบ เล่นยากอ่ะเออนะครับอะไรอย่างนั้นนะครับสำหรับ Dungeon Party ส่วนตัวคิดว่าคือมันก็ไม่ มันไม่โอเคอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับคนที่ไม่มีปาร์ตี้เล่นหรือว่าไม่มีเพื่อนลงด้วยนะครับนะเออก็อันนี้คือส่วนของ Dungeon Party นะครับ Dungeon Party มี อ่าแลกของอะไรกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับจะมีส่วนของหัวนะครับ หัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่าที่ใส่ costume เนาะนะครับนะสำหรับอันนี้เนาะอ่าโอเค แล้วก็มีส่วนของแลกของพวกทรัพยากรในเกมต่างๆนะครับอือฮึก็อันนี้คือส่วนของของแรกนะครับของ Dungeon Party เนาะต่อไปก็จะเป็นส่วนของอ่าตู้ใหม่นะครับ ตู้ธีมนักกาลเวลาครับ ก็อ่าการันตีที่ห้า step นะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันเหนือความคาดหมายของผมจริงๆนะ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะแบบสาม step การันตีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ อันนี้คือมาห้า step อ่ะท่านผู้ชมคือแบบ my god นะ ถามว่า skill ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนของตู้ธีมนักกาลเวลานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ skill ด้วยกันเนาะ ก็คือจะมี skill อาซึนะนะครับ อาซึนะจะเป็น rapier เนาะ อ่า น้องยุยนะครับจะเป็นค้อนนะครับ เป็นของมอส skill ส่วนของยูกิจะเป็น slot buff นะครับ อาโก้จะเป็นมีสั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของวันหมดเวลากันดีกว่านะครับ วันหมดเวลาของตู้ดีก็หมดวันที่สี่นะครับ เดือนมีนาเนาะ เวลาประมาณบ่ายสองหรือว่าบ่ายสามนี่แหละครับนะสำหรับเวลาหมดอ่าตู้นี้เนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของรายละเอียดของ skill กันดีกว่าเนาะว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ skill แรกเลยนะครับคือ skill ของอาซึนะเนาะก็จะเป็น rapier ธาตุลมนะครับ skill ทำอะไรได้บ้าง ก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวน หก ครั้งนะครับให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff ก็คือเมื่อ skill นี้โจมตีโดนศัตรูเนาะจะได้รับ buff crit damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบห้า วินาที แล้วก็โจมตีอย่างดุดันทำค่าความเสียหายแรงขึ้นต่อศัตรูที่แพ้สายแทงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับ อันนี้คือเป็น buff นะครับสำหรับ buff ของอาสนะ Awake skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ อันนี้คือ skill ของอาสนะเนาะ ต่อไปก็จะเป็น slot buff ของยูกิเนาะ slot buff ของยูกิก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็หนึ่งเลย buff ร้อนแรงก็คือเมื่อทำการโจมตีปกติจะมอบ buff สถานะ เผาไหม้นะครับให้กับเป้าหมายที่โดน แล้วก็ป้องกันไฟก็คือลดค่าความเสียหายจากสถานะเผาไหม้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ skill slot buff ของยูกิเนาะ ต่อไปก็จะเป็น skill ของน้องยุยนะครับ น้องยุยจะเป็นค้อนธาตุน้ำเนาะ เป็น mod skill ด้วยนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวน ห้า ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว โบนัสก็คือเมื่อใช้ skill ธาตุน้ำศัตรูจะโดนแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสเมื่อใส่ skill น้องยุยสอง skill ขึ้นไป จะได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน หน่วย อันนี้คือ skill ของน้องยุยเนาะนะครับอ่ะต่อไปก็คือจะเป็นของอาโก้นะครับอาโก้จะเป็นมีดสั้นธาตุแสงเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ทำค่าความเสียหาย หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สาม ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเพิ่มพลังโจมตี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสถานะที่อยู่บนหัวของศัตรูเท่ากับหนึ่ง stack อ่ะ อันนี้คือ skill ของอาโก้ตู้นี้ก็การันตีทั้งหมด ห้า step นะครับถามว่าตู้นี้คุ้มไหมสำหรับ ห้า step ส่วนตัวคิดว่า ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ข้ามได้ข้ามเลยนะ มีประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตในวันนี้นะครับอ่ะฮะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมมากดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOIF ไว้ได้เนาะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับจากทางผมจากช่องผมได้เนาะนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า